สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูระบบปุ๋ยของพวกเรานะคะ ที่ดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะ ปุ๋ยที่เราให้กับพืชที่ในสวนของเราเนาะ เราก็จะเป็นระบบปุ๋ยที่มากับน้ำเลยนะคะ คือเราให้น้ำเราก็จะให้ปุ๋ยไปพร้อมเลยนะคะ อันนี้คือระบบปุ๋ยของเรา อันนี้เขาเรียก Venturi Valve นะคะ เราก็จะต่อเชื่อมกับระบบน้ำที่เราไปให้ความชื้นกับแปลงอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ คือแล้วทีนี้อันนี้คือ Venturi Valve มันก็จะมีสายดูดปุ๋ยเนาะ ก็จะมีสายแบบนี้ค่ะ อันนั้นคือก๊อกน้ำที่สำหรับเขาจะหลีเพื่อที่จะให้มีการดูดปุ๋ยออกจากถัง ทีนี้เรามาดูนะคะ ถังหมักปุ๋ยของเรา ทีนี้เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยที่หมักด้วยปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ หมักขี้ไก่ก็จะมี3ถังเนี่ยค่ะ3เราใช้โอ่งเนาะ โอ่งแดงเมื่อก่อนเราใช้ไว้รองน้ำเนาะ ตอนนี้เราก็ มันไม่ใช้ประโยชน์แล้วเราก็เลยเอามาทำเป็นบ่อปุ๋ย มีทั้งหมด3โอ่งนะคะ3โอ่งเราก็จะมาหมัก อันนี้หมักขี้ไก่ มีขี้ไก่ มีฮิวมิก มีอะไรนะพวกน้ำหมักนะคะ ก็จะอยู่นี่แหละ ลูกชายก็จะมาหมักไว้ แล้วเราก็จะเอาสายตรงนี้มาจุ่มค่ะ สายดูดปุ๋ยนะมาจุ่มลงในนี้ เห็นไหมคะ เวลาเราให้ เมื่อก่อนเราใช้ถังเล็กๆตรงนั้นนะคะ เราต้องมาเติม ในนี้มันลำบาก เนาะ เขาก็เลยว่าตอนนี้เขาจะไม่อยู่เขาเลยว่าถ้าแม่เปิดเบเกอร์ขึ้นน้ำปุ๋ยมันก็จะไปกับน้ำเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ต้นไม้เราจะให้ปุ๋ยไปด้วย ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไร เขาก็ว่าให้ไปพร้อมเลยว่างั้น เพราะว่าเราเปิด ตอนนี้เราเปิดครั้งเดียวเนี่ยมันไปได้ทั้งสวน เพราะว่าเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ไม้ผลของเราเป็นระบบน้ำหยด แล้วก็ให้ปุ๋ยไปด้วยนะคะ มันก็จะดูดนะคะ อันนี้คือ บ่อปุ๋ยของเรานะคะ อันนี้คือน้ำหมักนะคะ มีไอ้ที่เป็นถุงๆที่เรามองเห็นก็คือถุงขี้ไก่นะคะ ถุงขี้ไก่แช่ขี้ไก่ แล้วก็ เขาใส่ถุงไว้เนาะ เพราะว่าเวลามันนั่นแล้วเขาก็จะเอาออก เอากากมันออกไว้ใส่ต้นไม้เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นน้ำหมัก ตรงนี้ก็คือจะให้กับ ต้นพืชได้เลย ไปพร้อมกับน้ำนะคะ เจือจางไปพร้อมกับระบบน้ำ คือ น้ำก็จะได้ปุ๋ยไปด้วย หมายถึงว่าต้นพืชก็จะได้ปุ๋ยไปพร้อมกับน้ำเลยนะคะ คือเหมือนเรากินข้าวทุกวันแล้วให้วิตามินทุกวันอย่างนี้ไหมคะ เพื่อนว่าอย่างนั้นเนาะ อันนี้สูตรของเพื่อน ก็จะทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นภาระในเรื่องของพอถังนี้เต็มถังนี้หมดก็จะไปเอามันเหมือนกันนะคะ ก็จะไปใช้ถังนั้นต่อนะคะ เป็นระบบเดียวกันเนาะ เพื่อนบอกว่า ต้นไม้เนี่ยมันก็เหมือนคน เนาะ ต้องได้ยาต้อง ให้กินน้อยๆแต่ว่าให้กินบ่อยให้กินตลอดอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าให้ครั้งเดียวแล้วเวลาร่างกายมัน รับไม่ได้มันก็จะขับถ่ายออกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็เรียกว่าการให้ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยคือให้ทีละน้อยแต่ว่าให้บ่อยๆ เนาะเขาจะค่อยๆกินนะค่อยๆเจริญเติบโตว่างั้นค่ะ อันนี้ก็คือสูตรของเขาเนาะ เราก็ฟังไปแหละค่ะแต่ว่าก็โอเคอยู่นะคะ เขาก็เลยมาทำเนาะ มาทำเป็นระบบปุ๋ย3ถังเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเขาไม่อยู่เนาะแม่ดูให้ก็จะประมาณว่าเปิดเบรกเกอร์เดียว ก็คือทั้งปุ๋ยทั้งน้ำก็จะไปด้วยกันเลยเขาจะกลับมาทำฉีดฮอร์โมนอย่างเดียวว่างั้น ฮอร์โมนให้พืชอย่างเดียวแต่ในส่วนของปุ๋ยก็คือให้ไปกับระบบน้ำเลยนะคะไม่ต้อง ไปหว่านไม่ต้องไปใช้คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างไปกับระบบน้ำเนาะแต่เราระบบของเราก็จะเป็นแบบง่ายๆไม่ต้องทำยากอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกเนาะ อันเนี้ยสบายมากนะคะอันนี้คือ Venturi Valve เนาะ พอเปิดเบรกเกอร์เอามาดูนะคะตรงนี้เป็นที่น้ำบ่อน้ำเราใช้ระบบไดโว ตรงนั้นนะคะที่อยู่ในสระ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะเราไม่ได้ใช้ลงทุนมาก เป็นไดโวที่จุ่มในน้ำตลอดนะคะพอดีให้ช่างเขามาทำให้มันก็จะลอยอยู่อย่างนั้นนะคะมันก็จะสะอาดเนาะเพราะมันไม่ลงพื้น นั่นแหละค่ะของเราเนาะทีนี้เราก็ต่อระบบไฟมาที่เบรกเกอร์ เรามีหน้าที่แค่กดเบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะทำงาน เดี๋ยวเราพามาดูเบรกเกอร์อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะเนาะ อันนี้คือระบบที่พวกเราทำ เบรกเกอร์จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เขาต่อระบบไว้แล้วเนาะพอกดเบรกเกอร์ขึ้นเครื่องก็จะทำงานพอทำงานเขาจะดูดปุ๋ยมาพร้อมเลยนะคะอันนี้คือวิธีการของเราเนาะ โอเคค่ะเอาระบบน้ำมาฝากนะคะของดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะระบบน้ำให้น้ำให้ปุ๋ยต้นไม้เนาะค่ะ